สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะตัวตนของเขาเนี่ย อาจจะเริ่มโคจรแบบปกติแล้วนะคะ ก็เริ่มดีขึ้น อ่าแล้วก็แต่ว่าความเหนื่อยความเบื่อความท้อก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเกี่ยวพันกับ บุตรบริวารนะคะ เกี่ยวพันกับ หน้าที่การงาน อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีความไม่ราบรื่นอะไรบางอย่างด้วยนะคะ รวมทั้ง เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดินของเราก็อาจจะ มี การปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือ การ เขาเรียกว่าจะมีงานที่เกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะพอวันที่สิบสี่ไปเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะงานค่อนข้างเยอะ งานเด่นด้วยนะคะและเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ดีมีชื่อเสียงนะคะทำงานออนไลน์ก็ดีนะคะทำงาน สัมพันธ์กับคนต่างถิ่นก็โอเคด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นได้ดีนะคะพอวันที่สิบสี่ไปวันที่สิบหกเนี่ยนะคะ ดาวพุธโคจรพักองศาเขาพักองศาตั้งแต่วันที่สิบนะคะแต่โคจรย้อนกลับมาอยู่ราศีกุมในวันที่สิบหกเนี่ยนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าไปอยู่ในเรือน พันธุเนี่ยช่วงนี้จังหวะนี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคติดขัดอะไรภายในบ้านนะคะคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาหรือสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะรวมทั้ง สิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังไว้ มันบางทีมันก็จะต้องกลับมาทบทวนกลับมาแก้ไขก่อนนะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จ นะคะมี สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนก่อนนะคะถ้าคุณ คือถ้าคุณทำงานหรือยื่นข้อเสนออะไรไปหรือติดต่อประสานงานอะไรไปเนี่ยนะคะก็ลองทบทวนดูข้อมูลให้ดีๆนะคะว่ามีความติดขัดมีความไม่ราบรื่นอะไรที่เป็นจุดช่องโหว่ให้เขา สงสัยหรือให้เขาไม่เชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาแก้ไขปรับปรุงแล้วผลงานของเราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อพอหลังวันที่สิบหกไปวันที่ยี่สิบแปดดาวเกตโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์งานเยอะเลยนะคะงานเยอะ งานเยอะงานรุม งาน ที่จะต้องเข้ามาหลากหลาย มีทั้งสิ่งที่เราต้องแก้ไขเกี่ยวกับงานด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำให้งานเรา ประสบความสำเร็จได้ดีอย่างนี้ก็มีโอกาสด้วยมีความก้าวหน้า มีโอกาสมีชื่อเสียง มีโอกาสทำอะไรแล้วไปในทิศทางที่ดีมีคนยอมรับอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างดี ด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมีโอกาสพบคู่มีโอกาสใช้เวลาร่วมกับคู่ครองกับแฟนทำกิจกรรมอะไรร่วมกันหลายอย่างแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องระวังอย่าลุ่มหลงมากเกินไปให้มอง เขาเรียกว่าให้มองแบบเป็นกลางอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เราไม่พอใจก็ไม่ต้องรีบร้อนให้ค่อยๆศึกษา ดูใจกันดีๆนะคะอย่า อย่าเขาเรียกว่าอย่ารีบเร่งอันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจแต่งงานกับใครหรือมีคู่มีแฟน แบบจริงๆจังๆนะคะก็ต้องดูแลดีๆแต่คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ทำอะไรร่วมกัน มากมากมายเนี่ยนะคะหรือว่าช่วยกันหาเงินช่วยกันหารายได้แล้วก็ มีโชคนะคะทำอะไรแล้วก็เกิดผลดีในระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่วมกันนะคะในทิศทางที่ดีไปด้วยกันได้อย่างดีแต่ตัวเราเนี่ยนะคะจะต้องจุดไฟให้กับตัวเองนะคะเพราะว่า ตัวตนของเราอยู่ในเรือนมรณะบางทีพลังชีวิตก็อาจจะอ่อนด้อยอาจจะไม่ได้เต็มที่อาจจะเบื่อเบื่ออยากอยากคือเดี๋ยวก็มีไฟเดี๋ยวก็อ่อนล้าทำอะไรก็ เหมือนไม่ได้กระตือรือร้นแบบเต็มที่นะคะ ไม่ได้แอคทีฟอยู่นานมันก็เลยจะทำให้ คือการทำอะไรมันก็เลย แทนที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วก็อาจจะช้าไปบ้างนะคะอันนี้ก็จะต้อง เตือนตัวเองให้มีสติ ทำอะไรให้รอบคอบ ทำอะไรให้เต็มที่กับมันแล้วคุณก็จะสมหวังนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายในเดือนมีนาคมส่วนการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะ ก็ยัง อยู่ในลักษณะที่เราก็ใช้จ่ายเงินให้กับคนในครอบครัวให้กับลูกกับบุตรบริวารเนี่ยนะคะหรือ อาจจะเกี่ยวพันกับการลงทุนเกี่ยวพันกับการงานก็เป็นไปได้อยู่นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะรายได้ก็ไม่ได้ขาดรายได้ก็ยังค่อนข้างดีอยู่ แต่คุณก็ สามารถ บริหารหรือจัดการกับการใช้จ่ายคุณได้ดีอยู่นะคะ ก็พยายามดูแลตรงจุดนี้ให้ดีๆมันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกก็จะมีในรูปแบบแบบนี้ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในเดือนมีนาคมก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ ทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบ ดวงชะตาก็ถือว่าค่อนข้างดีละค่อนข้างจะเริ่มฟื้นขึ้นมาหน่อยละนะคะอย่างไรก็ มีทิศทางไปในทิศบวก ทิศทางค่อนข้างที่จะดี ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ